สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวแบบชัดๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ครับเปลี่ยนจาก5ทีมมาเหลือทีมเดียวเหมือนเดิม นะก็สับไปสับมาอย่างนี้แหละครับรายการ รูปแบบไม่แน่นอนไม่นิ่งแต่จะมีให้ได้ดูกันเรื่อยๆเขาเรียกว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน นะครับ ก็วันนี้ครับจัดมาเน้นๆหนึ่งคู่ครับเป็นคู่จากเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างเวเนเซียกับลาซิโอนะครับเวเนเซียหลายๆคนอาจจะงงว่าคืออะไรแต่ถ้าบอกว่าเวนิสรู้จักแน่นอนนะครับมีเรือกอนโดล่าใช่ไหมเวนิส <coughs> เวเนเซียนะครับ เล่นในบ้านเจอกับลาซิโอครับอินทรีฟ้าขาว เกมนี้ ลาซิโอไปเยือนก็จริงแต่เหนือกว่า 0.75 สเต็ปนะครับเกือบหนึ่งอ่ะ <laughs> โอ้โห เยอะเหมือนกันแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วลาซิโอน่าจะบุกชนะเวเนเซียได้ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกว่า นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นภาพรวมก็ดีกว่า โค้ชก็ไม่ธรรมดานะครับมาโกบาโลนี่อาจจะไม่มีชื่อเสียงอะไรก็จริงแต่ว่าทำทีมมาได้ไกลถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับสำหรับมาโกบาโลนี่เชื่อว่า น่าจะเป็นลาซิโอที่จะบุกชนะเวเนเซียได้ครับอย่างน้อยๆ1ประตู ถ้าได้มากกว่า1จะดีมาก <coughs> นะครับแต่ 1-0 2-1 เขาต้องได้ แต่จะ 2-0 3-1 3-0 4-1 อะไรหรือไม่อันนี้อยู่ที่เขาแล้วครับไม่เกี่ยวกับผม นะว่าจะตั้งใจเล่นหรือทำประตูกันได้มากกว่านี้ไหมหรือยิงกันเยอะไหมอันนี้ผมไม่ทราบ สกอร์สูงไหมผมว่ามีสิทธิ์ <coughs> ผมว่า น่าจะมีอย่างน้อยๆ2ประตูในเกมนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวดูดิว่าจะยิงกันถึงไหมนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับแต่เชื่อว่าลาซิโอน่าจะบุกชนะเวเนเซียได้ นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเมื่อวันนี้นะครับกับ เกาโชเซเรียอาเวเนเซียกับลาซิโอและชาติทีมเดียววันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า ก็บอกวันนี้ชุดที่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ